ณ ดินแดนทางตอนเหนือของประเทศไทย มีภูเขาลูกหนึ่ง นอนทอดตัวยาว ดูคล้ายหญิงสาว นอนเอนหลับตาอยู่ ชาวบ้านจึงเรียกภูเขานั้นว่า ดอยนางนอน และภายในภูเขาลูกนั้นมีถ้ำใหญ่อยู่ เรียกว่าถ้ำหลวงนางนอน ซึ่งเป็นถ้ำที่มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาช้านาน ตำนานเล่าว่า กาลครั้งหนึ่ง มีเจ้าหญิงแห่งเมืองหนึ่งในแถบล้านนา งดงามนัก นางได้ลอบรักกับชายเลี้ยงม้าคนหนึ่งในวัง ทั้งสองรักกันอย่างลึกซึ้ง จนฝ่ายหญิงตั้งครรภ์ แต่ความรักระหว่างเจ้าหญิงกับคนต่ำศักดิ์นั้นเป็นสิ่งต้องห้าม เมื่อเจ้าหญิงตั้งครรภ์ได้ไม่นาน ข่าวก็แพร่ไปถึงกษัตริย์ผู้เป็นพระบิดา พระองค์กริ้วมาก จึงสั่งจับชายเลี้ยงม้าฆ่าทิ้งเสีย ส่วนเจ้าหญิงก็ถูกขับออกจากวัง เจ้าหญิงผู้สิ้นหวังเดินทางหนีเข้าไปในป่าลึกจนถึงถ้ำใหญ่ นางอาศัยอยู่ในถ้ำเพียงลำพัง กระทั่งวันหนึ่ง นางคลอดบุตรในถ้ำนั้น แต่ด้วยความอ่อนแรงและเสียใจสุดประมาณ นางได้สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้นเอง หลังจากนั้น โลหิตของเจ้าหญิงได้ไหลออกเป็นสาย กลายเป็นลำธารที่ไหลผ่านเชิงดอย ส่วนร่างของนางแปรเปลี่ยนเป็นภูเขาทั้งลูก นอนทอดยาวดั่งหญิงสาวนอนหงายหลับตาอยู่ ซึ่งก็คือดอยนางนอนในปัจจุบัน ว่ากันว่าถ้ำหลวงนางนอนที่อยู่ภายในภูเขาลูกนี้ คือสถานที่ที่เจ้าหญิงสิ้นใจ และยังเป็นที่สถิตของวิญญาณนางนอนผู้เฝ้าดอย ความเชื่อของชาวบ้าน ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณนางนอนมีอิทธิฤทธิ์และคุ้มครองผู้ที่มีจิตศรัทธา แต่หากผู้ใดพูดจาหยาบคายหรือไม่เคารพเมื่อเข้าไปในถ้ำ อาจเกิดเหตุอาเพศได้ เช่น หลงถ้ำ หรือเกิดฝนตกน้ำป่าท่วม ผู้คนจึงมักนำเครื่องเซ่น เช่น ผ้าแพรเจ็ดสี ดอกไม้ ธูปเทียน และหมากพลู มาถวายก่อนเข้าไปในถ้ำ เพื่อขอขมาวิญญาณของนาง ปัจจุบัน ถ้ำหลวงนางนอนตั้งอยู่ในอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เป็นถ้ำขนาดใหญ่ มีทางน้ำไหลผ่านภายใน และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก หลังเหตุการณ์ช่วยชีวิตทีมหมูป่าอะคาเดมี่ในปี พ.ศ. 2561